ฟันฝ่าไปได้ในทุกเรื่องนะครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเรามุ่งมั่นนะ
We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till
เรื่องของงบประมาณ มีทั้งเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับ แต่ก็เป็นปีที่ผมเชื่อว่าจะเป็นปีที่อยู่ในความทรงจำ นะครับ ไม่ได้บอก
เรียบร้อยนะคะ
เกียรติยศของคนมอบและคนรับ อันนี้ที่ต้องภูมิใจนะครับ แล้วข่าวออกไปเนี่ยหกสิบเจ็ดครั้ง ก็ภูมิใจอย่างมาก และวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสโมสร
ราชการมาประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ ทำด้านเทคโนโลยี ก่อนอื่นเนี่ย ผมแนะนำนิดนึงว่าผมพื้นฐาน เดิมทีผมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทแม็กมวยไทยนะครับผมเรียนว่าอย่างที่ทางพี่สุทินและพี่ป๋อมได้ได้พูดไปสักครู่นะครับ กับน้องอีกคนนั้นที่เป็นประธานสโมสรนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราจะไปถึงทางสโมสรเองตัวพี่สุทินเองทุกคนในนี้ผมว่าถ้าช่วยกัน เราถึงฝันเราจะได้แชมป์โลกนะครับ ขอบคุณนะครับ
Taking my bow. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We
อ่าพูดถึงความสำเร็จของทีม พี ที ที Blue Wave นิดหนึ่งครับ
ครับก็ จริงแล้วปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเป็นปีแห่งความยากลำบากนะทุกคนคงทราบในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด แล้วก็ ในส่วนของการจัดแข่งขันฟุตซอลลีกในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็อยากจะพูดว่าฟุตซอลก็จะเป็นกีฬาอาชีพ แรกนะที่จบการแข่งขันในฤดูกาลนี้อย่างสมบูรณ์นะครับ แล้ววันนี้เป็นวัน วันวันสุดท้ายของของลีกนะครับ ซึ่ง เราก็ได้แชมป์เป็นแชมป์ใหม่นะฮะคือ พี ที Blue Wave ชลบุรีนะครับ ซึ่ง จะแม้จะเป็นแชมป์ใหม่ก็จะเป็นสมัยที่สิบนะฮะซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเลื่อนมานะครับมามาแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเนื่องจากว่าเป็นรอบ คัดห้าทีมไปชิงแชมป์โลกนะครับเพื่อเพื่อการบริหารงานให้เราสมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็ให้ทีมสามารถขับเคลื่อนแล้วก็สามารถที่จะ ผ่านการคัดเลือกไปสมัยที่หกให้ได้นะฮะติดต่อกันให้ได้เนี่ยนะครับทาง ฝ่ายบริหารนะฮะในฐานะที่พี่เป็นประธานฟุตซอลไทยเนี่ยก็จึงมีมติแต่งตั้งท่านพันเอกปิฎกทองวันดีนะครับมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเพื่อดูแลเรื่องของการบริหารทีมนะฮะซึ่งจะมีความสำคัญมากในแง่ของ งานต่างๆที่เกี่ยวกับ เรื่องของการจัดการ โดยเฉพาะยิ่งยิ่งนอกสนามก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับในภาพรวมของทีมนะครับการบริหารงานด้านสวัสดิการนะครับเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจของทีมเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าก็จะมีความสำคัญมากแล้วก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะ ที่จะพาทีมไปชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็ไป สู่เวทีโลกเพื่อให้เป็นศักดิ์เป็นศรีของ ทีมฟุตซอลชาติไทยแล้วก็ประเทศไทยครับ
อ่าอ่าสามสี่ครับเชิญครับ
ครับวันนี้ต้อง ขอบคุณพี่ป๋อมเรียกว่าพี่ป๋อมได้กันนะครับเพื่อการกันเอง ที่เห็นความสำคัญนะครับในวงการฟุตซอล ผมเองก็ได้รับเชิญแล้วก็ทางพี่พี่ป๋อมกับพี่สุทิน ท่านก็มีความเมตตานะครับแล้วก็เห็นว่าทางผมก็สามารถจะมาสนับสนุนเติมเต็มในสิ่งที่ทาง ฟุตซอลทีมชาติไทยที่จะต้องใช้งบประมาณหรือการประสานงานหรือกิจกรรมอื่นๆผมก็ยินดีที่จะทำงานด้วยเต็มกำลังเต็มที่เพื่อให้ เป้าหมายของฟุตซอลไทยทีมชาติไทยได้สู่ เป็นแชมป์โลกในอนาคตก็ต้องโอกาสนี้ขอบคุณ พี่ป๋อมนะครับแล้วก็พี่สุทินมากที่
เกียรติ
เป็นเกียรติที่ให้ผมได้มาร่วมใน โครงการและในกิจกรรมต่างๆที่เป็นภาพลักษณ์ของ ประเทศไทยด้วยวงการกีฬาด้วยขอบคุณนะครับ